สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นเครื่องรางนะคะทนสิทธิ์ก็คือเขี้ยวหมีนะคะเขี้ยวหมีของหลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ เป็นเขี้ยวหมีในยุคเก่าๆเลยนะคะ ถ้าเป็นยุคเก่าๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าหาหลวงพ่อในยุคก่อนๆนะคะ เขี้ยวหมีนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านจารอักขระลายมือทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ บินขยายให้ดูอักขระลายมือนะคะ พุทธคุณของเขี้ยวหมีนะคะ ก็คือเป็นเครื่องรางนะคะ ที่มีพุทธคุณด้านอำนาจบารมีเสริมดวงชะตา มีโชคมีลาภนะคะ เป็นเสน่ห์เป็นมงคลต่อผู้บูชา ยิ่งถ้าได้การผ่านการปลุกเสกนะคะ จากเกจิด้วยแล้วนะคะ ก็ยิ่งเสริมพุทธคุณให้เด่นยิ่งขึ้นค่ะ เชื่อว่าเขี้ยวหมีนั้นนะคะ ปกป้องคุ้มครองไม่ให้เสนียดจัญไรแล้วก็คุณไสยมนต์ดำต่างๆนะคะ มาก้ำกาย แล้วก็แถมมี พุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวหมีนะคะ ที่จารอักขระลายมือของหลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ นี่นะคะ แอดมินก็ได้มา 1 ชิ้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่มองหาเครื่องรางทนสิทธิ์แบบนี้นะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ได้เข้ามาแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นค่ะ รับประกันแท้ 100% นะคะ นี่ค่ะ รับชมเพิ่มเติมนะคะ ได้ทาง Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% หรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ค่ะ 0969709842 นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ